สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทดสอบนะครับว่าตัวละครในเกม จี ที เอ ภาคใหม่ทั้งสามภาคนะครับสามารถที่จะปีนบันไดได้หรือยังนั่นเองนะครับบันไดด้านหลังนะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันในคลิปนี้นะครับส่วนคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ช่อง JOETHz ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับว่าเราจะสามารถที่จะปีนบันไดได้หรือเปล่านั่นเองนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ย่านไชน่าทาวน์เองนะครับนี่มีพวกไทแอดเพียบเลยนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเราเพิ่งเริ่มเกมนะครับยังไม่ขัดแย้งกับมันนะครับมันก็เลยยังไม่ทำอะไรเรานะ และทีนี้ผมต้องปีนขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวทำไมยากยังเอานี่ไงได้แล้วเดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะครับว่าเราจะปีนขึ้นบันไดได้หรือเปล่านะเราจะขึ้นไปด้านบนนะเผื่อเขาจะตากผ้าอยู่ด้านบนนะครับหนึ่งสองสามฟึบ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เฮ้ย เหมือนเราจะทะลุเลยนะครับแหม่แสดงว่าเหมือนกับภาคเก่าเลยใช่ไหมเนี่ยก็คือเรายังไม่สามารถที่จะปีนบันไดได้ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงเอาเอาชัวร์เอาชัวร์ตอนนี้ปีนยากจัง อ่ะเดี๋ยวมาดูเดินเดินเลยแล้วกัน นี่โอ้โหตัวทะลุ คนจริงตัวทะลุบันไดนะครับโอ้โหแสดงว่าภาคนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะปีนบันไดได้นั่นเองนะครับก็คือถ้าเรา ถ้าเราอยู่กับบันไดนะครับเราจะตัวทะลุแบบนี้เลยนั่นเองเนาะก็ประมาณนี้นะครับรู้เลยนะว่ายังปีนบันไดไม่ได้นะครับบันไดไม่มีตัวตนใช่ไหมเนี่ยเป็นวิญญาณเท่านั้นนะครับในภาคนี้ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูภาค Vice City กันบ้างแล้วกันนะครับว่าทอมมี่จะปีนบันไดได้หรือไม่นั่นเองนะครับนี่เลยตอนนี้เรากำลังขับรถมาจุดปีนบันไดนั่นเองนะครับนี่เลยมาถึงแล้วนะแล้วเราก็เจอบันไดอยู่ตรงนี้นะครับและเดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะว่าทอมมี่จะปีนได้หรือไม่นั่นเองนะครับนี่บันไดเราหาเจอแล้วนะก็หนึ่งสองสาม เฮ้ย ภาคนี้เดินไม่ทะลุแต่เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เตะเตะบันไดด้วย เฮ้ยภาคนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมเนี่ยปีนไม่ได้นะครับใช่ไหม ปีนไม่ได้ว่ะนี่ไงกระโดดแล้ว <laughs> เหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าภาคนี้จะเพิ่มเติมมาก็คือบันไดมีวิญญาณแล้วนั่นเองนะครับก็คือเราสามารถที่จะเดินมาแล้วก็ไม่ทะลุมันนั่นเองเนาะนี่เลย อ้าวเดี๋ยวทอมมี่ ทอมมี่หน้าตาทะลุแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยนี่อันนี้ก็จะเป็นภาค Vice City นะครับว่ายไม่ได้แต่ก็ปรับปรุงใหม่ก็คือเราไม่สามารถที่จะเดินทะลุบันไดได้เหมือนกับภาคสามแล้วนั่นเองนะครับแหมก็ปรับปรุงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะปีนบันไดได้นะครับสำหรับภาคนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาคแซนกันบ้างแล้วกันนะครับว่าจะปีนบันไดได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ย่านท่าเรือนั่นเองนะครับนี่ที่เมืองซานเฟียโรนะครับแล้วก็อยู่กับบันไดสุดสวยนี่แหละนะครับ <laughs> สวยตรงไหนเนี่ยก็ขึ้นสนิมหมดแล้วนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาปีนกันเลยเดี๋ยวก่อนนะเอา ยังปีนไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ซี เจ ก็เอ่อถึงจะว่ายน้ำเป็นนะ แต่ว่าก็ยังปีนบันไดไม่ได้นะครับ นี่เลยนะ เขาบอกว่าให้เราพยายามปีนไอเสาต้นไม้ตรงนี้เนาะ พยายามปีนขึ้นมานะ แล้วก็ปีนขึ้นไปนะครับ แต่ว่าทำยังไงมันก็ไม่ได้นะอืม สรุปแบบสั้นๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับภาคนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะปีนบันไดได้เช่นกันนั่นเองนะครับ สรุปอีกรอบหนึ่งสรุปแบบรวมๆนะก็คือทุกภาคยังปีนบันไดไม่ได้นั่นเองนะครับ เหมือนกับต้นฉบับเป๊ะเลยนะ แต่สิ่งที่มันไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับสำหรับภาคนี้นะครับ รู้สึกว่าตาของ ซี เจ นี่มันตื่นแล้วหรือยังเนี่ย ทุกคนลองเช็คหน่อย <laughs> มันเป็นแบบนี้เลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า ซี เจ นี่มันตื่นหรือยังเนี่ยอ่ะโอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีการเปรียบเทียบอะไรนะครับ ต้องรอติดตามชมกันด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ฝากติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม